สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับการตั้งค่าหน้ากระดาษ หน้าแนวตั้งสลับกับแนวนอนก็คือหน้าที่1เป็นแนวตั้งและหน้าที่2เป็นแนวนอนนะครับ เรามารับชมกันเลยนะครับ ว่าหน้าแรกนะครับตอนนี้เป็นแนวตั้งนะครับผมย่อมันเล็กหนึ่งนะครับเราเห็นชัดตอนนี้เป็นแนวตั้งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องทำการ แบ่งหน้ากระดาษก่อนนะครับให้สองหน้านี้เนี่ย มันไม่ต่อเนื่องกันนะครับ คุณนึกภาพออกไหมเดี๋ยวสาธิตดูก่อน อันนี้เราวางแนวปกตินะครับถ้าเราวางแนวปกติโดยเราไม่แบ่งหน้ากระดาษเห็นไหมครับว่า มันจะเป็น แนวนอนนะครับทั้งสองหน้าเลยนะครับ แต่ถ้าเรา enter ปุ๊บ หน้าถัดไปนะครับหมายว่ามันจะเป็นแนวนอนทั้งสองหน้า แต่ถ้าเกิดเรา แบ่งหน้ากระดาษนะครับ แบ่งหน้ากระดาษ ให้มันเป็น คนละหน้าไม่ต่อเนื่องกันนะก็คือ แบ่งหน้ากระดาษไม่ให้มันต่อเนื่องกัน ก็คือเราคลิกไปที่ตัวแบ่งหน้า แบ่งหน้าเรากดไปที่หน้าถัดไป แบบนี้ปุ๊บเห็นไหมครับว่าสองหน้านี้นะครับมันไม่ต่อเนื่องกันแล้วมันอยู่คนละหน้ากันแล้วถ้าเราตั้งค่าหน้าใดหน้าหนึ่งเนี่ยเป็นแนวนอนหน้านั้นก็จะเป็นแนวนอนอย่างเดียวเดี๋ยวตั้งค่าให้ดูนะครับสมมติว่าผมตั้งค่า หน้าที่หนึ่งนะครับเป็นแนวนอน นะครับในนี้ หน้าที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นแนวนอนส่วนหน้าที่สองนะครับก็จะเป็นแนวตั้งนะครับอันนี้คือหน้าที่หนึ่งอันนี้คือหน้าที่สองนะครับ ว่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่หน้าที่หนึ่งหน้าที่สองไหมครับว่าพอเราตั้งค่าแบ่งหน้ากระดาษแล้วอีกหน้าหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเรา วางแนวเป็นแนวนอนเนี่ยก็จะเป็นแนวนอนส่วนอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นแนวตั้งไหมครับว่ามันจะไม่ต่อเนื่องกัน ไหมครับง่ายไหมครับไม่ยากเลยนะครับ อันนี้นะครับไว้พบกัน EP ต่อไปนะก็สวัสดีครับ